นี่ครับคู่รองนะครับ แนะนำตัวครับผม
ครับสวัสดีครับผมชาละวันเงาะบางกะปิหรือสอสมัยครับ
อ่ะประการแรกฝากร้านก่อนฝากร้านเปิดร้านอยู่ที่ไหน
ก็ ฝากพี่น้องและ เอฟ ซี ครับผม
อ่า
เปิดร้านขายน้ำชากาแฟอยู่หน้าคอนโดเรสซิเดนครับแถวบางกะปิครับ
อ่า แถวบางกะปิแถวค่ายพอดีนะ
ครับ ครับผม
อ่าวันนี้มาชกนี่เจอกับจอมใจนี่เคยเคยชกกันก่อนไหม
ก็ยังไม่เคยครับ
เห็นรูปร่างเนื้อตัวนี่เราได้เปรียบแน่นอนสูงกว่าเราเปรียบ
ได้ได้สูงครับ
สูงกว่าไม่ต่ำกว่าเจ็ดแปดเซนได้นะ
ครับผม
รอบนี้เราซ้อมอยู่ที่
บางกะปิครับสอสมัย
สอสมัยกี่วันได้
ครับผมก็ซ้อมอยู่ประมาณสองอาทิตย์กว่าครับ
คู่ปั๊มคู่ซ้อมหลักๆเราปล้าว่าใคร
ก็มีก้องธรณียอดทองไทยครับ
คือตอนนี้พูดง่ายๆว่าสอสมัยนี่กลับมาเข้าค่ายหมดแล้วนะ
กลับมา ใช่เริ่มเริ่มจะกลับมาครับ
อ่า น้ำหนักดีมันโอเคไหมวันนี้ร้อยร้อยยี่สิบห้านะ
ก็โอเคครับ
บอกล่าสุดเราชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกยี่สิบแปดบ้างก็ต่ำลงเรื่อยครับตอนนี้
ร่างกงร่างกายเป็นไงบ้างช่วงนี้
ก็เริ่มเข้าที่ครับ
ก็ถือว่าดีขึ้นนะ
ดีขึ้นครับ
เอาเราสูง
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ปล่อยๆก็อยู่ประมาณร้อยยี่สิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเก้าครับ
ผลงานเป็นไงหลังๆสามไฟของเรา
ก็ สามไฟต์ก็ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
ล่าสุดเป็นไง
ชนะคะแนนซามูไรครับ
วันนั้นร้อย
ร้อยยี่สิบหกครับ
ก็โอเคนะร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหกประมาณนี้นะ
ครับผม
เราเป็นมวยประเภท
ก็ได้หมดครับ
เข่าก็ได้ฝีมือก็ได้นะ
ได้ครับ
เห็นจอมใจเขาไม่เขามีอะไรที่เราพี่ที่ที่เราหนักใจบ้างเวลา
ก็มีอยู่ครับประมาทน้องเขาไม่ได้ครับต่อยหมัด
เขาเตะขา
มีหมัดมีเตะขาครับ
ยางเราแข็งแน่นอนวันนี้นะ
ก็
เอา
แก้มาครับ
แก้มาเรียบร้อยเอาเราลูกหลานจากจังหวัด
ครับผม สงขลาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยมาดีครับ
ครับก็ฝากพี่น้องชาวสงขลา เอฟ ซี ทุกคนครับช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับวันนี้เต็มที่ครับ
อ่าคู่รองครับ เจ เค เอ็น โอเคขอบคุณมากครับผมเอาเดี๋ยวต้องใจ
เดี๋ยวชื่อจอมใจนักชกยิมครับ
อ่าวันนี้ร้อยเท่าไหร่ร้อยยี่สิบสี่มาร้อยยี่สิบห้านะมาเกินไม่ได้ปอนด์กว่าๆตอนนี้นะเราซ้อมอยู่ที่ ซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่เออพิเศษชัยครับ
อ่าเป็นไงกี่วันรอบนี้
อ่าสองเอ่อสามอาทิตย์ครับ
อ่าเสียงดังๆหน่อยเราเป็นมวยประเภทเตะขาเจาะยางเราเตี้ยกว่าเขานะต้องทำไงยาวๆเงี้ยต้องทำไง โหลด เอาเราสูงเท่าไหร่เราสูง
ร้อยห้าสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆปีนี้อายุ
หกสิบสองครับ ยี่สิบสองครับ
ล่าสุดผลงานเป็นไงมั่ง
ชนะครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้ว
ไฟเดียว
อ่าร้อยยี่สิบห้านี่โอเคไหม ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่ไม่มีปัญหานะพี่เขาพอมีอะไรหน้าหน้ากลัวมั่ง ชิจวัน
เก๋า
เข่านะเตี้ยกว่าวันนี้เรี่ยวแรงเราดีไหมวันนี้
เก๋า
อ่าน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบสองครับ
อ่า คนจังหวัด
อุบลครับ
อ่าฝากเชียร์กันหน่อยวันนี้คนอุบล <laughs> เอาเชียร์ฝากหน่อย
ครับเชียร์ก็เป็นกำลังใจด้วยครับ
โอเคขอบคุณมากใช่